ผมก็จะคั้นใส่ขวด นะครับ แต่มันหลายลังหน่อยกว่าจะได้ขวดนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเอาเป็นก้อนไปอย่างเงี้ยปิดตาก้อนที่สวย ไปกัดกินให้มันฟินนะครับผม <laughs> ไปดูนะ ท่านดูความฉ่ำนะ นี่ครับผมความฉ่ำของน้ำนะครับ สวัสดีทุกท่าน นะครับ คลิปที่ผมลงไปนะครับผม <laughs> วันวันนั้นผมได้มิมลังเดียวเองตัวผึ้งงานไม่เจอเลยครับ ผมก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวมาตัด <laughs> เอามาตัดให้ดูนะครับ วันนั้นผมบอกว่า น้ำมันออกใสๆใช่ป่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ก่อกับต้น รู้สึกว่าจะเป็นต้นข่อยแห้งด้วยนะครับ นะครับ อันนี้ผมแช่เย็นไว้เพิ่งเอาออกมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูความหนึบของน้ำมัน เพราะว่าถ้าแช่ยิ่งแช่เย็นเนี่ยมันจะหนึบอยู่นะครับก็มีดอกหญ้าอยู่ติดอยู่นะเป็นคอมมิวนิสต์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ จึ๊บ สีของน้ำนี่ต้องบอกเลยนะครับ มันออกใส น้ำผึ้งเหมือนกัน เนี่ยอย่างที่ท่านเห็นเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวใช้มือแล้วจะเหนียวนะครับ ไปดูนะ ท่านดูความฉ่ำนะ เนี่ยครับผมความฉ่ำของน้ำนะครับ เห็นไหมเอ่ย แล้วเวลามันโดนความเย็นเนี่ยมันจะหนึบ ตรงนั้นมีแต่ เขาเรียกดอกอะไรที่อยู่ตามทุ่งนาร้างมันจะเป็น คือยังไงอะ เป็นต้นคล้ายๆต้นปอกระเจ้าอะ ต้นปออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมปอเล็กๆที่มันขึ้นตามทุ่งนานะครับ ตามหนองน้ำอะไรเงี้ย เราก็จะเห็นกันนะครับแล้วก็มีสโหนหินน้ำหวานสโหนหินด้วยนะครับ โดยปกติมันก็จะไม่แดงตาม ตามดอกของมันหรือว่าเกสรของมันนะครับเพราะว่า ถ้าเกสรไม่ได้ไปปะปน สักเท่าไหร่เนี่ยน้ำผึ้งก็จะจะใสอย่างเงี้ยนะครับผมใสเหลืองนะครับ เห็นไหม อย่างงามนะครับผม อร่อยนะเป็นเครือเถาวัลย์นะครับผมถ้ามีผึ้งหลวงอยู่แถวนั้นน่ะ จะต้องออกมากินนะครับแต่ไม่แน่เสมอไปนะครับเพราะว่าในฤดูหนาว ผึ้งจะออกกินเป็นเวลานะอย่างอย่างข้างบ้านผมเนี่ยที่ผมไปถ่ายมันกวางให้ดูเนี่ย มีผึ้งมาตอมดอกผักกระเฉดนะครับผมผมก็ดู เอาคว้ากล้องไปแล้วก็สาธิตนะครับในการดูตัวการเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ย พอมันเช็ดทำความสะอาดเนี่ยมันบินเลียดนะครับคือมันหลบลมหนาวลมเย็นนะครับ บินเลียดห่างบ้านผมไปประมาณสักร้อยไม่ถึงร้อยเมตรนะ ก็ใกล้ๆเคียงนะครับผม สรุปผมเดินลุยลุยลุยน้ำไปนะครับ ใส่รองเท้าบูทลุยน้ำไปแล้วก็เจอครับผมผึ้งหลวง บินเลียดๆเข้าไปในรังนะครับ คือเมื่อเกาะอยู่คือไม่ห่างบ้านผมเลยนะครับก็แปลกอยู่คือเป็นทุ่งนาร้างเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างที่น้องๆบอกพี่พานผึ้งกินเต็มเลยตามเขตปริมณฑลนะครับกรุงเทพ มันก็เกาะอย่างนี้นะครับผมบางทีเกาะตาม ต้นกฐินนรงค์ที่มันเอ็นล้มหรือว่าต้นไม้ยะลับที่มันเอ็นเอ็นอยู่ตามป่าเปือบางทีหมกอยู่กลางบึงนะครับ ท่านดูให้ได้เลยนะครับผมบางทีเดือนสี่เดือนห้าเนี่ยโอ้ยน้ำดอกประดู่ทั้งนั้นเลยนะครับ มันเกาะต่ำนะครับผมผึ้งนะครับในฤดูนี้นะครับแต่บางที่ก็เกาะสูงนะครับผมไม่ใช่ว่าจะเฉพาะที่บ้านผมอย่างเดียวนะครับถ้าต้น ตรงไหนมีต้นไม้สูงๆมันก็จะเกาะนะครับ อันนี้เลยมาตัดให้ดูนะครับ ความฉ่ำของน้ำมิ้มมันดูดูจะเหนียวสักหน่อยนึงนะครับ เพราะว่ามันแช่เย็นไว้นะครับปกติมันเหลวนะ น้ำผึ้งน้ำมิ้มเหมือนกันหมดนะครับคุณค่าเท่ากันนะครับ อย่างที่ผมเคย อธิบายไว้หลายๆคลิปเลยเป็นร้อยๆคลิปดีกว่านะครับ ว่ามิ้มอ่ะมันมันได้เปรียบผึ้งหลวง ก็คือดอกวัชพืชเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันมุดเข้าไปได้ บางทีผึ้งหลวงมุดมุดไม่ได้นะครับผม ไปหา ตามดอกใหญ่ๆอะไรเงี้ยหรือว่าดอกพืชสวนที่ออกดอกอะนะครับ บรรทุกเยอะๆอะไรเงี้ยแต่ถ้ามิ้มเนี่ยใกล้ๆรังเนี่ยซัดหมดเลย ดอกวัชพืชนะครับผม ส่วนมากจะเป็นดอกวัชพืชนะที่ผมไปนะครับ ไม่ใช่พืชไร่นะครับพืชไร่ก็ส่วนน้อยนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยไม่มีดอกพืชไร่เลยมีแต่เครือเถาวัลย์ทั้งนั้นเลยนะครับ คือน้ำมันก็เลยอร่อยนะครับ หนึ่งปีมีหนเดียวนะครับในฤดูนี้ผึ้งหลวงก็เหมือนกันนะครับ หมดน้ำชุดนี้ไปเนี่ยเดือนห้ามันก็คนละอย่างแล้วเป็นดอกไม้ใหญ่จะเริ่มแตกประมาณปลายเดือนกุมภานะครับ ให้หมดสาบเสือไว้ก่อนนะ ต่อไปปีใหม่นี่ก็สาบเสือบานนะครับผม ถามว่าน้ำมันเยอะไหมสาบเสือไม่ไม่เยอะนะครับนอกจากขึ้นเป็นไม่รู้กี่ไร่จริงๆอะนะครับมันก็จะพอจะได้น้ำบ้างแต่ส่วนมากจะเป็นเกสรนะครับ เยอะ กินดีมีประโยชน์เหมือนกันเกสรนะครับ มันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปนะผมพอไปเดือนสี่เดือนห้าคุณไม่ได้กินแล้วน้ำสาบเสือน้ำสโหนหินหรือว่าน้ำเกลือเถาต่างๆเนี่ยไม่ได้กินแล้วครับผมมันจะเป็นพวกดอกไม้ใหญ่อย่างเดียวเลย นะครับ ก็อยู่ในช่วงเดือนสี่เดือนห้าสามสี่ห้าขึ้นไปถึงเดือนหกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ยังยังออกไม่หมดอะไรเงี้ย แล้วก็พอหน้าฝนก็เป็น พวกดอกวัชพืชที่ได้ฝนใหม่ แห้วหมูหญ้าคาอะไรต่างๆนะครับผม ผมอธิบายไว้เยอะนะครับพวก เกี่ยวกับที่ผึ้งมันกินนะครับว่ามันกินอะไรบ้างทำไมเราถึงรู้อะไรเงี้ยเพราะเราต้องดูตัวผึ้งงานก่อนก่อนที่จะไปตามหารังนะครับ ว่ามันกินอะไรบ้างจนมันอิ่มพอมันอิ่มมันก็จะบินเข้ารังอะไรเงี้ย ก็คลิปนี้มีประโยชน์นิดๆหน่อยๆนะครับผมเอามีมาตัดโชว์ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ อันนี้เสร็จผมครับผม ถ้าก้อนสวยๆนะครับ ติดต่อที่เพจหญิงพลอยนะครับ เดี๋ยวแรงนี้เจอกันแน่นอนนะครับ เรื่องมิมผมจะไม่คั้นใส่ขวดนะครับ เดี๋ยวถ้าปีนี้ถ้าอันไหนไม่ก็ไม่ปิดตา ผมก็จะคั้นใส่ขวด นะครับ แต่มันหลายลังหน่อยกว่าจะได้ขวดนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเอาเป็นก้อนไปอย่างเงี้ยปิดตาก้อนสวยๆ ไปกัดกินให้มันฟินนะครับผม <laughs> ประมาณนั้น เหนียวหนึบครับผมช่วงเดือนห้านะครับ ประโยชน์ล้วนๆเลยน้ำมิมนะครับ ทั้งผึ้งหลวงทั้งมิมเนี่ยนะครับผม สวัสดีครับ